กางกางเกงก็ยังขาดก้น ชีวิตจนจนส่งหาไปเจ้าบ่หัวซา นั่งจิบยาดองยี่ห้อลืมน้องที่เซ็นเข้า
เรากำลังจะไปไหนคะ
มา
ไปซื้อยากันยุง
แล้วทำไมต้องเดิน
รถยังไม่ซ่อมเลยยางแบนเป๊ะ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 เลย
<laughs> โอ้ยแย่
โอ๊ยใครปิด
เพราะอะไรอะทำไมรถยางแบนอะ
ไม่รู้ เป็นเอง
แบนเองอุ้ยกางเกงหลวม
โอ๊ย
มาดูซิแบบร้านลุงโต้งปิดหรือยัง อุ้ยลุงโต้งไปแล้ว ปิดแล้วเปล่า
ไปอ่ะ อุ๊ย ปิดแล้วจ้า
อุ้ยทำไมใจร้ายถึงเพียงนี้ ไหนกำลังจะไปไหนปิด
ไง
ปิดร้านแรกปิด ร้านที่สองไปไหน
ไม่ปิด
มั่นใจ
ไม่ใช่
มั่นใจว่าเขาไม่ปิดแน่นอน อืม
เพราะเห็นรถมันเลี้ยวออกมาป้ารถมาชน
อืม
มันเลี้ยวออกมาจากซีเจ
จริงอ่ะ กำลังจะเดินไปไหนนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนละ นี่ไง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนละ
อบต อบต
อบตอะไร อบตแม่น้อย เออ อันนู้นก็เป็นโรงเรียน ด้านหน้าเป็นโรงเรียน โอเค เนาะ
เห็นไหมฉันบอกว่ามันไม่ปิด
ยังไม่ปิดใช่ไหม
ใช่
เอาไป เอาแบบขวดใหญ่ๆจุดทีเดียวแบบพรุ่งนี้ฟื้นมามันยังไม่ดับอะลูก
สีเขียว
โนเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ลดราคาสิบเจ็ดบาท เออ เอาไปสักสองกล่องลูกจะได้ไม่ต้องเดินมาซื้อตอนกลางคืน เวลาหมดปุ๊บอู้มีสำรอง
โอ้ไม่
ปะ
ซื้ออะไรต่อ
ปะน้ำตอกปาก อ้าว ได้อะไรจ๊ะ
ไปเยอะ
อ๋อเป็นคนบ้าแล้วนี่มายืนหัวเราะถือถุงของอยู่ข้างถนนนี่ เป็นยังไงได้อะไรคะได้อะไร
ยากันยุง
นี่ปกติคนปกติเขาซื้อของเวลานี้อ่ะอุ้ยแมงแบบเยอะมาก มามาเดี๋ยวฉันช่วยถือ
เจ็บกระผมแล้ว
ไปยางยาง
โอ้ยอยากได้ทำไม